สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแจ้งแล้วผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนโควิด -19 กรมการแพทย์เผยโรคที่อาจเกิดขึ้นเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนอาการล่าสุดที่อาจเกิดขึ้นได้โดยนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่าตามที่มีข่าวเผยแพร่ในโลกโซเชียลขณะนี้ในเรื่องการเกิดโรคตุ่มน้ำพองใสหลังได้รับการฉีดวัคซีนโควิดนั้นก็เรียนว่าโรคตุ่มน้ำพองใสเป็นกลุ่มโรควัคซีนโควิด -19 ผิวหนังที่พบไม่บ่อยแบ่งออกเป็น2โรคคือโรคเพมพิกัสมีอุบัติการ 0.5 ถึง 3.2 รายต่อประชากรแสนคนไม่ใช่โรคติดต่อและสามารถรักษาให้หายได้และโรคเพมพิกอยอุบัติการ 2 ถึง 22 รายต่อประชากรล้านคนทั้ง2โรคมีอาการคล้ายคลึงกันคือมีตุ่มน้ำพองเกิดขึ้นที่ผิวหนังและเยื่อบุเมื่อตุ่มน้ำพองแตกจะกลายเป็นแผลถลอกตามร่างกายอาการของโรคจะเป็นเรื้อรังมีช่วงที่โรคกำเริบและโรคสงบได้ทั้งนี้การเกิดโรคตุ่มน้ำพองใสมีความเป็นไปได้ว่าอาจเกิดจากผลข้างเคียงหลังได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งจะพบได้น้อยในต่างประเทศเคยมีรายงานข้อมูลอาการข้างเคียงทางผิวหนังในช่วงเดือนธันวาคม 2563 ถึงเดือนเมษายน 2564 หลังได้รับวัคซีนโควิด -19 พบว่าการเกิดตุ่มน้ำพองใสจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 ชนิด mRNA มี 12 รายโดย 7 รายหายในระยะเวลาเฉลี่ย 3 สัปดาห์และอีก 5 รายมีการดำเนินโรคต่อเนื่องต้องเข้ารับการรักษานอกจากนี้ยังมีรายงานผู้ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองใสหลังฉีดวัคซีนชนิดไวรัสเวกเตอร์ด้วยเช่นกันปัจจุบันนี้ยังไม่มีข้อมูลทางการแพทย์เพียงพอที่จะสามารถระบุได้ว่าการเกิดโรคตุ่มน้ำพองใสหลังฉีดวัคซีนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดร่วมกันหรือเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากวัคซีนโดยอาจเป็นไปได้ว่าการออกฤทธิ์ของวัคซีนที่กระตุ้นให้เกิดภูมิต้านทานต่อไวรัสเกี่ยวข้องกับการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์ซึ่งเป็นเซลล์สำคัญในการเกิดโรคผิวหนังหลายชนิดหรือโปรตีนบางอย่างที่เป็นส่วนประกอบของวัคซีนอาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาแพ้ภูมิตัวเองโดยเฉพาะในผู้ที่มีปัจจัยทางพันธุกรรมในการเกิดโรคอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังส่วนใหญ่มีความคิดเห็นว่าการได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นั้นมีผลดีมากกว่าผลเสียด้านแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าโรคนี้วินิจฉัยจากประวัติและอาการทางผิวหนังร่วมกับการตรวจชิ้นเนื้อทางพยาธิวิทยาซึ่งมีลักษณะเฉพาะโรคคือการพบการแยกตัวออกจากกันของชิ้นผิวหนังยาที่ใช้รักษาหลักคือยาสเตียรอยด์ชนิดรับประทานทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคผู้ป่วยที่มีความรุนแรงของโรคมากหรือมีผื่นในบริเวณกว้างก็จำเป็นต้องได้รับยากดภูมิคุ้มกันชนิดอื่นๆเช่นยาไซรอฟาโฟ ไมด์หรือยาแอซาทิออฟไฟร่วมด้วย ในปัจจุบันมีความก้าวหน้าในการรักษาด้วยยาฉีดกลุ่มชีวโมเลกุล ซึ่งควบคุมโรคได้ดีและมีผลให้โรคสงบได้นาน ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกล่าวเพิ่มเติมว่า การรักษาโรคตุ่มน้ำพองใสควรรักษาโดยแพทย์เฉพาะทาง เพื่อประสิทธิภาพในการรักษา และเพื่อช่วยให้การหายของโรคเร็วขึ้น หากสงสัยว่าเป็นโรคตุ่มน้ำพองใส แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนัง และค่ารักษาพยาบาลสามารถครอบคลุมค่ารักษาในระบบสาธารณสุขทั้งประกันสังคมและ 30 บาทรักษาทุกโรค ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ